รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐม ช่วงทัวร์ทำกิน
อ้าวอ้าวอ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเออวันนี้โอ้ตอนนี้เราอยู่ร้านกาแฟบ้านนาที่จังหวัดราชบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไอ้สองตัวประหลาดนี้ ไปไล่เป็ดไปต้อนเป็ดที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
เฮ้ย วันนี้เงียบๆยังไงชกกล
แก
อะไรนักหนาเนี่ย
กะเพราจานดิ
โอ้โห เจ้าฮูก แกได้สั่งแต่อาหารสิ้นคิดเนาะ
อะไรอาหารสิ้นคิด
ผัดกะเพราไง
เอา
นึกอะไรไม่ออกก็ผัดกะเพราผัดกะเพรา
หน่อย
มีไข่ไหม
มีดิ มาคนอะไรมาไม่มีไข่
หมายถึงมีไข่ไหมมี
มีดิไข่มีมา
นะไข่อะไร
นี่ดูดิ ง่ายระหว่างกล้วยไงแก
ว้าย
แม่
ไอ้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 หลานลามกจกก็เปิด
ก็เป็นอะไรไข่ก็อยู่ในระหว่างกล้วยไง
แหมพูดถึงไข่ดาวได้จะเอาไหมไข่ดาวอ่ะ
ไข่ดาว
อ่า
ไม่ต้องผ่อน
ไม่ใช่ดาวรถ
เอา
ไข่ดาวไข่ดาวอ่ะเคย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 กินไหมไข่ดาวอ่ะ
เคยกินแต่ไม่ได้ดังใจ อยากได้ไข่ดาวกรอบๆด้วย
เอาข้างในทิ้งเอาแต่เปลือกทอด
ใช่
โอ้
ไม่ใช่ดิ
ฮะ
เอาไข่ตรงกลางมาตูมแล้วเอาเปลือกไว้ข้างๆเวลากินมันจะได้กรอบ
อ๋อ
กรอบ
จ้าแต่งตัวก็อัปลักษณ์แล้วยังจะกินแบบทุเรศอีกนะ
แต่งตัวออกจะดู
ถามจริงๆ
มีตระกูล
ใครเขาใส่สูทเอาไว้ข้างในกางเกง
เอาคนมีระเบียบคนแบบแต่งตัวให้เรียบร้อย
โอ้มีมีมีไทยแบบไอ้หัวกระต่าย
อ่า
แล้วใส่สูท
ใส่สูทไง
มีเอี้ยมด้วย
มีเอี้ยมด้วย
แล้วไว้ในกางเกง
ไว้ในกางเกง
โอ้พอสถุน
ตระกูล
เออพอสกุลสูง เอางี้เดี๋ยวพาไปหาบอส
ไป
ไปที่ฟาร์มเป็ดเขามีไข่เป็ดเยอะมาก
โอ้โห
จะกินสักกี่ฟองได้หมด
โอ้โหเดี๋ยว เอากลับบ้านด้วยได้ไหมกลับบ้านด้วย
อีนี้ต้องไปคุยกับบอสเราเองรับปากไม่ได้เออไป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 หาบอสก่อน
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเออไปกินของฟรีเถอะ
กินของฟรีดีกว่า
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดราชบุรีนะครับพอดีมานั่งกินกาแฟครับมาเจอกับ พี่วุฒิครับหรือว่าท่านรองวุฒินะครับเขาเลี้ยงเป็ดไข่แล้วก็ได้เกิด อุบัติเหตุทางเกษตรกรนะครับเดี๋ยวเราจะไป
รถชนกันเหรอครับ
ไม่ใช่คือจะเดี๋ยวถามพี่วุฒิว่า
ก็บอสบอสบอกว่าบอสบอกอุบัติเหตุ
มันคนอุบัติเหตุวิกฤตวิกฤต
เออวิกฤต
ทางเกษตรกร
ว่า เอโดนผลกระทบเรื่องอะไร
อ่าผลกระทบเกี่ยวกับอะไร
อ๋ออาชีพเดียวกันด้วยไงพอเจอกินกาแฟเจอก็พอดีเลย
<laughs>
หมายคุยเข้าขากันเลย
เข้าข่ากัน
ต้องบอกว่าเจอที่กาแฟ ร้านกาแฟบ้านนา
อ๋อบ้านนา
บ้านนา
ปากท่อราชบุรี
บ้านนอก บ้านนาบ้านนอกก็บอก
บ้านนาบ้านนอก
เออ
อ่า
บ้านนอกบ้านนอก
บ้านนอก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 บ้านนา
บ้านนอก
บ้านนอก
<laughs>
นามันอยู่บ้านนอกไง
เออ
อ๋อก็ใช่
อ่ะทีนี้เข้าเรื่องกันเลยครับ
เออ
เอาครับ
ทีนี้อยากจะถาม
อ่างั้นที่ก่อนอื่นสวัสดีท่านรองก่อนละกันนะคะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ทีนี้อยากจะถามพี่วุฒินะครับว่าทำไมมันเกิดอุบัติเหตุทาง
วิกฤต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 
กิจการของเราอะวิกฤตเออ
เออ
ก็ อ่ะวิกฤตเริ่มต้นตั้งแต่ตอนช่วงโรงเรียนปิดเทอมก่อนนะครับ
อ๋อ
อ่าไข่ก็จะไข่ยากนิดนึง
อ๋อ
ทำให้ไข่ล้นตลาดราคาถูกและหนำซ้ำอ่าทางต้นทุนของ อ่าวัตถุดิบในการผลิตอาหารทำให้อาหารแพงขึ้นแพงขึ้นแต่ไข่ราคาถูกทำให้ไข่โอ้
อ๋อ ออกไข่ราคาถูกแล้วทำให้อยู่กันไม่ได้
แย่ ทำให้ค่อนข้างแย่แทบจะไม่เหลือกำไรต้นทุนนี่มันสูง
อ๋อ อืม เข้าเนื้อไหมครับเข้าเนื้อไหม
อ๋ออ่ะ
ก็มินมินครับและช่วงนี้อากาศร้อนด้วยโอ้โหไข่
อ๋อ
ไข่หดไข่ไม่เต็มประสิทธิภาพ
ครับ ค่ะนี่ขอถามเอ่อท่านรองวุฒินิดหนึ่งว่าท่านรองนี่เลี้ยงเป็ดเป็ดใช่ไหมคะที่พูดเนี่ยอ่าเป็ดเป็นเป็ดเป็ดเป็ด
ใช่ครับ เป็ดเป็ดไข่ครับเป็ดไข่
เป็ดไข่เ
อ๋อเป็นไข่
เป็ดไข่
ป็ดไข่กับเป็ดไร่ทุ่งเหมือนกันไหมบอส
อ๋อเหมือนกันพอไล่ทุกเสร็จแล้วก็เอาเข้าเล้า
อ๋อ
เข้าฟาร์ม
เอามาเป็นเป็ดไข่
เข้าฟาร์ม
อ่า
อ๋อก็กลายเป็นเป็ดฟาร์มไป
ไอ้ไข่มันออกเยอะแต่ไม่คุ้มกับค่าอาหารเขาบอก
อ๋อ เหรอเลี้ยงมากี่ปีแล้วคะ
น่าจะเกือบสิบปีแล้วมั้ง
เกือบสิบปี
อ๋อ
เกือบสิบปีแล้ว
มีผลกระทบ ที่น่าที่สุดคือ
ปีนี้เลย
ปีนี้เลย
ปีนี้เลยรุนแรง
อ๋อ
อืม
มาก อาหารแพง
อ๋อ
ไข่ราคาถูกไข่ไม่ขึ้นแต่ราคาอาหารขึ้นแทบ ทุกเดือน
โอ
อืม้อืมอยู่ไม่ได้แล้วงี้ทำยังไงต้อง
มันก็ต้อง
ต้องเอาหน่วยงาน
ทางหน่วยงานเขาก็ต้องอ่าอ่าแล้วนี้เราไม่เกี่ยวกับเรื่องรัฐบาลอะไรนะคะ
หน่วยงานเออให้ ทางหน่วยงาน
ไม่เกี่ยวกันเลย
คือเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องว่าเออมันเป็นอ่าเรื่องเศรษฐกิจ
ให้ทางหน่วยงานราชการหน่วยงานราชการเข้าเข้ามาเข้ามาช่วยกันดูว่าทำไงให้ชาวบ้านอยู่ได้
เศรษฐกิจมัน อ่า อ่าทีนี้ว่าตอนเนี้ยคือหมายถึงว่าเลี้ยงไปนี่มีเจ้ากับ
เอากำไรก็มีบ้างแต่มันน้อย
มันน้อย
มันจะเกือบจะไม่คุ้มค่า
อ๋อ
โอ
เพราะ
้
อ๋อ
เราไม่ตัดค่าแรง
ถ้าถ้าต้องคิดค่าแรงเราด้วยนะมันจะจะไม่
อ่ามัน
ไม่เหลือ
พอเลยเออไม่เหลือ
อ่า ช่วงช่วงฤดูร้อน
ถ้าถ้าจ้างนี่คือไม่คุ้ม
เออ
ดีว่าทำเองไม่
อ๋อ
โอ
ได้จ้าง
อ๋
้
<laughs> ทำใน
อ
คือไหนจะค่าแรงค่าน้ำมันรถวิ่งไปซื้ออ่าไปอืมมันก็
ครอบครัว ใช่ครับต้องมาส่งอีกใช่
อ๋อ
จะหลายอย่าง
อืม
แล้วของบอสบอสก็ของเรานี่เป็นแบบแบบนี้ไหม
เราก็ไม่ใช่ไม่ใช่เราก็รับซื้อเข้า
อ๋อคือเราไม่ได้เลี้ยงแบบนี้
ฟาร์มเรา เวลาถ้าเกิดไข่หมดเรารับซื้อเข้า
อ๋อซื้อไข่ คือตอนนี้ขายอ่าจำหน่ายไข่เป็ดโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับไข่ไข่เฉพาะไข่เป็ด
โอ
นะครับ
้
ไข่เป็ด
แล้วเอ่อ
แต่ไม่คุ้มกับค่าอาหาร
แล้วเราเราส่งได้เท่าไหร่เราเราสมมติค่าหาเอ่อมันไม่คุ้มกันตรงราคาค่าส่งกับค่าที่เราเลี้ยงเป็ดเนี่ย
เมื่อหักหักหักกับค่าอาหารแล้วมันมันไม่คุ้มค่าในการลงทุนแล้วก็ค่าแรงงานค่าอะไรมัน
มันแตกต่างกันมากไหม
อ๋อไม่คุ้ม
ก็จะเหลือน้อยช่วงนี้เพราะยิ่งช่วงนี้เป็นฤดูร้อนเนี่ยเป็ดปริมาณไข่เปอร์เซ็นต์จะลดลง
มันหดเหรอฮะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ไข่หดโอ
ใช่ครับแต่สมมติพันฟ้องเนี่ยมันได้ประมาณ
มันหด
หกร้อยฟอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
หดมันไข่
จะพูดอะไรก็พูดไม่ต้องอึก
เออ
ไข่มันหด
เออ เออ
เออ
ก็อากาศมันร้อนไง
มา มาหน้า
ขนาด
ฮะ
ขนาด คนเราอากาศร้อนมันก็หดเหมือนกัน
มันคนมันคนละหด
นี่นี่ ลองยืนนี่พกไข่มาด้วยเนี่ยดูดิ
งั้นไม่ไข่กล้วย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 ครับเพราะกล้วย
เอาไม่กลัว อ่า
ไปไหนจะทำอะไรกล้วยกล้วย
โอ
เว้ลาหิวไม่ไม่ได้กินก็กล้วย
แล้วก็ เขาเรียกอาหารลิง
อาหารคน
เอ้ากล้วยเนี่ยเขาเรียกอาหารลิง
โอ้บางทีก็ไปให้ช้างกินก็ได้
อ่าแม่ทานโทษนะค่ะหน้านี่ตกขาวมาใช่ไหมครับ
โอ้ไม่ใช่ลิง ผมแม่ตกข่าวว่าพอดีเดินผ่านเฉียดเฉียดไอ้ป้ายเมื่อกี้
เออไม่เกี่ยวอะไรเนี่ย
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ออกคนละประเด็นเลยเอาคุยกับรองวุฒิต่อ
คนละประเด็น
อ่าเรื่องเป็ดเอ่อเลี้ยงเลี้ยงบอสถามว่าเกี่ยวกับเป็ดเนี่ยเลี้ยงเยอะไหม
ก็เลี้ยงไว้สามพันตัวนะครับ
อ๋อ
อืม
กี่เล้าเนี่ย
สามเหลาก็แบ่งเป็นสามเหลา
สามเล้า
อ๋อ แบ่งสามล็อก
เล้าละพัน
นะครับมาละพันก็
อืม
อืม
แยกกันแต่ถ้ามันปลดระวางก็ต้องให้เสียบัตรเขาเอาไปดูแลต่อ
อ๋ออันนี้เรารับวัดเขาเป็นคนรับนั่นอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ
มีมีแม่เล้าเมีย
แม่เรายังไม่มีครับ
ต้องไปแถวแถวโน้นอาทิตย์โทรเมื่อเมื่อกลางวันไหม
เออ ครับนี่นะครับนี่คือฟาร์มเป็ดที่ผมได้บอกไว้ นี่คืออ่างน้ำข้อข้อกินอาหารอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับแล้วนี่คือเป็ด เป็ดกินอันนี้คือเป็ดกินนะครับอันนี้คืออ่างให้อาบน้ำนะครับ ส่วนส่วนด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้นคือห้องนอน ยามค่ำคืนเขาจะมาไข่ในนี้นะครับมีรอยางห่วงยางมีหลุมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ นี่นะครับคือวิธี การเลี้ยงเป็ดตอนค่ำก็จะเปิดเข้าไปในห้องนอนนะครับ ตอนเช้าก็จะเปิดเข้ามาที่ห้องอาหารให้กินอาหารกินน้ำแล้วก็เล่นน้ำ
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐม
ห้า
วาไรตี้
โอ้ยเครียดโคตรเครียดเว้ยถ้าไม่ไปหาหมอมันไม่เครียดมากขนาดนี้ โอ้หมอ
โอ้ยบ่นอะไรเนี่ยโอ้ยบ่นอะไรแล้วหัวเนี่ยเอาไม้ถูพื้นไปไปใส่ทำไมนะไม้ถูพื้นไปใส่ทำไม
หมายถูกพื้นอะไรเฮดล็อกเฮดล็อกเฮดล็อก
โอ้โหแล้วไปอะไรหน้าตาเป็นอะไรเป็นซึมเศร้าฮะเป็นโรคซึมเศร้าเหรอ
โอ้ เราไม่ใช่บอสไปหาหมอเมื่อเช้าเนี่ย โอ้กลับมาก็เครียดแต่หมอห้าม
โอ้โหไป
หมอเนี่ยห้ามห้ามให้เราซื้อบ้าน ห้ามขึ้นเครื่องบิน ห้ามนั่งแท็กซี่ ห้ามขับรถส่วนตัวไปไหนให้นั่งรถเมล์โอ้ย
อืม
ยังไม่เท่าไหร่บอสมันห้ามของกินอีก
อ่ะยังไง
ของกินเนี่ยฮะไอ้ห้ามกินอ่ะหูฉลาม ห้ามกินอ่ะพวกเป็ดย่างไก่ย่าง อ่าของแพงๆของหรูๆห้ามกินทั้งนั้นเลยโอ้แล้วของมันๆเนี่ยของชอบทั้งนั้นเลยห้ามเราจนได้ห้ามทุกอย่าง
แล้วหมอบอกหรือเปล่าว่าแกเป็นโรคอะไรอ่ะ
หมอไม่ได้บอกหมอแค่บอกว่าผมอ่ะเป็นคนมีรายได้น้อย
รู้แล้วว่าเป็นโรคอะไร
โรคอะไรอะบอส
โรคไม่มีจะกินไง
โรคก็ไม่มีอันจะกิน
สมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดจังหวัดนครปฐมเราจำหน่ายเป็ดสดไก่สดเครื่องในจัดส่งทั่วประเทศและก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้กอหัวไก่พร้อมอาหารตามสั่งหลากหลายเมนูสาขาใหม่สาขาเดียวในจังหวัดนครปฐมตรงข้ามวัดวังเย็นเยื้องแมคโครมานิดเดียวเราไม่ได้ขายแค่เป็ดไก่เรายังมีรายการทีวีรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ช่วงทัวร์ทำกินทุกวันพุธเวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงสามโมงเย็นเราจะพาทัวร์สร้างตัวสร้างอาชีพและจะสนุกสนานกับทีมงานตลกโจ๊กเกอร์วาไรตี้ยังมีศิลปินตลกสลับสับเปลี่ยนกันมาสร้างความสุขสนุกสนานในรายการอีกมากมายทางททบห้าและดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube เป็ดน้อยไทยแลนด์เรารับจัดโชว์ศิลปินนักร้องดาราตลกลิเกแดนเซอร์มีเงินน้อยเงินมากไม่เป็นไรมาคุยกับเราได้รับรองท่านจะไม่ผิดหวัง